นี่สวัสดีครับ นะวันนี้ก็ มาแกะกล่องรีวิว คันเบ็ดนะครับ ได้ของเล่นใหม่ครับคันชิงหลิวนะครับ แต่พัสดุมาส่ง กล่องจะ ขาดนะครับนี่ เปิดแบบนี้เลยพัสดุมาส่งแล้วกล่องมันเปิด แต่ของข้างในไม่รู้จะอยู่ 100% หรือเปล่านะครับรอดู แอบแกะดูหรือยังไงไม่รู้นะครับ หรือคันจะหักหรือเปล่าเนี่ยมีรังคล้ายๆจะหักด้วยใช่ไหมฮะ เราดูกันนะ มันเหยียบแตกหรือยังไง เอาให้ลืมให้ดูครับอันนี้เป็น ของ Made in China นะครับ ของจีนนะครับ เนี่ย ระยะ54นะครับ5 เมตร 4อันนี้เล่นของยาวเลยนะครับปกติ ผมจะมีแค่ คัน 6.3 นะครับไอ้ 3.6 ผ้ายืดนะครับนี่ แถมกระเป๋าผ้ามาให้ผ้ายืด คันก็สวยครับ มือจับก็จะเป็นได้ถักนะครับ เป็นได้เป็นถักอย่างนี้ แต่ว่ามันชอบลอกนี่เห็นไหม ไอ้คันระยะ36ของผมมันก็ลอกเหมือนกันนะครับ เนี่ยไอ้พวกได้ตามตะเข็บเนี่ยมันจะลอกแต่เราต้องเอากาวมาลูบทานะครับ กาวติดรองเท้า ซื้อกาวติดรองเท้ามาทาเนี่ยตามนี้เดี๋ยวมันก็ลอกเดี๋ยวมันก็หลุด อันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะตัวนี้ดีอยู่อลูมิเนียม นี่ฝาปิดให้ นี่ครับก็สวยอยู่นะครับ Made in China แต่ก็สวย เรารอดูตัวข้างใน ครับออกมาแล้วโอ้ คันปลายเล็กๆปลายคันเล็กมากเลย นี่ครับ นี่นะเห็นไหม ปลายคันจะเล็กครับ เดี๋ยวดูข้างหน้านี้ดีไหม ถ้าแต้มกาวไม่ดีหลุดไปทั้งคันนะเนี่ย เดี๋ยวดึงออก อู้ยาวอยู่นะนี่ ประมาณเมตรหนึ่งมั้งแต่ละท่อน มีแต่คันระยะ 3.6 นะครับ อันนี้คันใหม่ ไม่ทำไมมาสั่นๆ อันนี้ระยะ54กะว่าตกนู่นน่ะกลางบ่อเลย
ป๊าด ของเขาวัดยาวขนาดนี้เลยเหรอ
เท่านี้แหละ
ใช่เหรอ
ของเขาน่าจะ45
ของพี่อะไรไง
54 เอ้ย54
เอา
เอา ถ้ายาวก็ยาวไปเลยเนาะ
วัดได้หรือเปล่าทีนี้
ขนาด36ยังปวดแขนเนี่ยอันนี้ <laughs> แต่ไม่รู้มันจะทนหรือเปล่าส่วนมากเขาว่ามันชอบหักตรงนี้ วัดแรงมันจะหัก อะไรดังวะ ของจีนไม่รู้จะทนหรือเปล่านะ ถ้าทนก็จะสั่งเพิ่มอยู่ เหลือคันระยะ45แล้วก็27 36 45 27เว้น3ระยะเนี่ย 3-4ระยะ อะไรมันดังกอกแกกวะ จะบอกนะแตก เสียงเหมือน เห็นเขารีวิวก็บอกว่ามันชอบแตก ราคา700แต่สั่งได้ราคา200มันใช่หรือเปล่า ว่าลดไป กี่ร้อย ราคาจริงมันพิมพ์บอกว่า700
ในลาซาด้าเหรอ
Shopee
จะไปสอยมะม่วงเหรอ
ของกระปอม ยาวอยู่ครับเนี่ย
มันก็ไม่ได้ ของเขาไม่ได้ยาวขนาดนี้แอนถามนะ จะวัดได้หรือเปล่า
เอาถ้าเกิดเราไม่อยากตกยาวแล้วก็เอาแค่นี้เนี่ยแล้วก็หาอะไรมาปิดไว้ตรงนี้มัดไว้เนี่ย มันย่นได้ เอาไอ้เนี่ยอะไรนะ ผ้าไอ้หนังยางอ่ะ หนัง ยางมอเตอร์ไซค์ ย่นได้ นี่ครับ กระเป๋าผ้ายืด Made in China ยี่ห้อนี้ดีหรือเปล่าไม่รู้นะ รอออกไม้ครับ มันจะเทสให้ดูคัน54ตอนแรกว่าจะสั่ง45เอายาวไปเลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ รีวิวคันชิงหลิวระยะ5.4 สั่งมาใหม่ครับ ผมมีแต่ระยะ36นะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ